วิ่งเงินล้านนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้องมา ยาวๆแต่ปีที่แล้ว นะครับเด่นบน6เด่น7ล่าง นะมาบนล่าง6เป็น16บน ล่างเป็น17ล่าง งวดนี้นะครับน่าจะเป็น ครั้งแรกหลังหวยรัฐบาลออกนะครับก็ ดีใจกับทุกคนที่โชคดีนะครับสำหรับรัฐบาล นะครับ ผู้ที่ วิ่งรูดนะครับตัว วิ่งเงินล้านนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้องมา ยาวๆแต่ปีที่แล้ว นะครับเด่นบน6เด่น7ล่าง นะ6 1 1 6บนและก็17ล่างอันนี้คือ งวดที่ผ่านมาโอ้เขาเน่า เมื่อกี้วันที่2เนาะถ้าย้อนไปวันที่16มีนา ให้3กับ7นะครับ ก็มา7ล่าง79ถ้าย้อนไปอีกนะครับ จากมีนาแล้วก็ไป ไซระบานี่ มีนานะเมื่อกี้ มีนาโอ้ทั้งเดือนพี่น้อง8และ9นะมา78ล่าง โอ้ยาวพี่น้อง ประวัติว่าไว้สถิติ และวันที่1ย้อนไปอีกนะมีนา0และ4นะครับมา90ล่าง ยาวพี่น้องนะสำหรับผู้ที่ วิ่งนะครับมาราธอนยาวๆยาวๆสถิติ หลาย <laughs> เอาประวัติมาไว้ประมาณนี้ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมา ดู ว่าเป็นตัวใดเอาไปวิ่งไปหลุดหรือไปหา ลอตเตอรี่ที่มี เลขของอาจารย์ตัวนี้ นะจริงๆก็วิ่งเอานะพี่น้อง <laughs> ได้ดีนะครับสมัย10 ปีคือหลังอาจารย์ทำเฉพาะเลขวิ่งให้ตัวเจาะเพิ่นว่าเอาเนี่ยพี่น้อง ให้ตัวเจาะหางเดียวเม็ดเดียวชุดถล่มเจ้ามืออีหยังก็แล้วแต่สมัย เป็นก่อนกาฬสินธุ์ก่อนกาฬสินธุ์ เพิ่นว่าเอาไปอย่างไรแต่วิ่งเงินล้าน มันเข่าดีเข่าเง่านะ มาบนมาล่างแบบนี้นะครับต่อไปใครเอานี้นอยลาวพิมพ์นอยลาวเดี๋ยวให้นอยลาวเดี๋ยวไปรัฐบาลนะครับพิมพ์นอยลาว ก็ได้เอานั่นมา <laughs> พิมพ์นอยลาว เนอะเดี๋ยวให้น้อยให้ลาว น้อยวันนี้นะครับน้อยวันที่6จริงๆว่าจะให้3หางให้ไป4หางกันไว้แต่ถ้า ดีๆก็คือรูดเด้อ เน้น3หน่อยพิเศษปกติ VIP นะหลักๆก็คือ วันนี้ปกติ VIP ได้มาความเป็นไปได้มาทั้ง3หน่อย นะได้ทั้ง3หน่อย นะก็คือ เน้นตาม เลขท้ายเลข3ตัว ตามเลขท้ายเลข3ตัว นะครับ ถ้าคนติดตามแนวทางหวยหุ้นอาจารย์ก็จะรู้ดีหรอก จะให้อย่างนี้นะครับนะเม็ดเดียว ไม่มีใครที่ไหนเขาจะให้คือมันรู้กันเนาะเราแข่งกับโปรแกรมกันเน็ตการหลุดเนี่ย กันมามันก็มาเต็มๆบนหลังคือตัวหลุดก็ตัวเจาะมันก็ โอกาสมันก็มี ถ้าหวยเปิด ถ้าหุ้นมันเปิดลบโอกาสมันสูงกว่าบวก เพราะบวกค่ามันจะขึ้นไหมบ่ฮู้มันจะขึ้นไปเท่าใด ความผกผันนะ ต่อไปลาวนะครับลาวพัฒนานะ ประจำวันจันทร์ ที่6จะวิ่งรูด9เน้นนะครับ 9 6 6 9 9 8 8 9 3ตัว8 9 6เลขชุด9896ตามนั้นนะครับเอาไปรูดเอาเด้อ แล้วก็ มาเน้นก็คือตัวที่บอกเน้นนั่นแหละคือเลขชุด4ตัว 98 8 9 9 6 6 9บัก98และ96นะเพราะ98มัน เป็นเลขทะเบียนรถของอาจารย์เนี่ยพี่น้อง <laughs> มาเล่าดีๆนะ เพราะฉะนั้นก็เล่น เนี่ยมันคลุ่มนะบนล่าง นะ9 98กับ96กับพร้อม เห็นแล้วเนาะ นะครับต่อไป ใครจะเอาเลข วิ่งเงินล้านนะพิมพ์มาพี่น้อง บ่เอากับสิบ่ได้เดี๋ยวพอลงให้ในกลุ่มไปแล้วแล้วกลุ่มเฟซ นะครับกลุ่มหวยใบฟ้า ออกก่อนกาฬสินธุ์ บอกซื้อกลุ่มอยู่มาสิหาเขาบ่ได้เนาะ <laughs> นะคันบอกซื้อบ้านนั้นซ้ำเปิดแท่งเนาะบอกซื้อกลุ่มอยู่ไหม อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เลขวิ่งนะ ว่าต้องพี่หยังอีหยังพี่น้องเอ้ย บาทละ 4.2 นะก็บาทหนึ่งใน4บาทกว่าก็เอาโลดลาง บนบาทละ3กว่าก็เอาโลดก็ต้องว่ามันสิอันบ่อันอันนี้มันก็มาเงาๆแต่ปีที่แล้ว นะลองไปย่อนเบื้องหลังเด้อ ย่อนให้บ่หวาดบ่ไหวนะเอาย่อนเบื้องสักงวด2งวดมั้ง2งวดอ่ะ ตั้งแต่มีนาก่อนก็ได้เอา1มีนา เนี่ยบ่ล่ะ เอา1มีนาอ่ะ ให้0และ4มา90 1มีนา16มีนาโอ้จริงๆออกหลาย16มีนา ให้3และ7นะ7มาล่าง79พฤษภามันต้อง5เนี่ยเนาะพฤษภาน่าจะเป็น เดือน2วันที่2เนาะวันที่1แรงงาน6และ7มาบนล่าง6เป็น1 6บน ล่างเป็น1 7ล่าง งวดนี้นะเดือนพฤษภาวันที่16นะเป็นตัว นี้เอาคือว่าขอลาวหน่อยค่ะมาจะใส่อีกเนาะ มันจบไปเลยได้พี่น้อง <laughs> ฮานอยลาวมันจบไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอารัฐบาลอ่ะ เลขวิ่งนะครับเงินล้านเด้อ ประจำ วันที่16พฤษภาคม นะครับนั่นเป็นวันพฤหัส ครั้งขึ้นอ่ะ ตามนี้ ไปหาจับเสี่ยวเด้อ <laughs> แต่ว่าต้องจับก็ได้ผู้ใดสิไปเรียนนี่ยังก็ว่าไป นะหรือเอาไปซื้อแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องให้มีเลขพวกนี้ อีหยังกับพิจารณาเอา นะครับอันนี้รวมบนล่าง จะไม่ฟัน จะบ่ฟัน แต่ว่าหูอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวรอดูไฟฟ้าก็จะได้รู้ว่าตัวไหนบนตัวไหนล่างอันนี้มันบนล่างนั่นแหละ เห็นเนาะ ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นข้อมูลเอาเป็นข้อมูล เอาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์พี่น้องดีกว่าเข้าสเปซสปะในการสิเป็นเลนถ้าเขามีเลขลักตัวหนึ่งเนี่ย ซื้อเขาเรียกว่าอย่างล่ะ เขาเรียกว่ารูดเนาะมันก็ได้ มาทั้งบนทั้งล่างวังหัน เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ฮู้มันสิออกอีหยังดอก <laughs> ถ้าฮู้แล้วตัวมันเด่นมันก็เดินดีเนี่ย กับประมาณนี้เอาไปพิจารณาเอา นะโทรศัพท์มาสงสัยเขาจะมาส่งของเด้อพี่น้องขออนุญาตรับโทรศัพท์จักหน่อยเนี่ย นะคงประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆกัน